สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มาเพาะเห็ดแบบพื้นที่น้อยๆ ประหยัดประหยัดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดก้อนที่เราซื้อมา วิธีการดูเห็ดและวิธีการเปิดปากถุงนะคะ ก็คือ เมื่อเราซื้อมาแล้วเราต้องถามทางร้านนะคะว่า เราซื้อมาแล้วกี่วันเปิดได้ เห็ดจริงๆร้านค้าเขาก็จะแนะนำนะคะว่า ถ้าเห็ดยังลงไม่ถึงก้นถุงแบบนี้นะคะ เขาก็ยังไม่ให้เปิดฝา แต่ว่าถ้าเชื้อวิ่ง ลงแบบเต็มถุงแบบนี้นะคะ วิ่งจนถึงใต้ล่าง อันนี้เราก็สามารถเปิดฝาได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับ บางทีถ้าเราเปิดก่อน เชื้อเห็ดก็จะไม่แรงนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเพาะในลังโฟมแบบคนพื้นที่ประหยัดอยู่ที่บ้านเราก็สามารถทำได้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีเชื้อก้อนเห็ด อันนี้แตงโมก็ปลูกไว้ซื้อมา 20 ก้อนนะคะ แล้วก็ลังโฟม 2 ลัง ลังโฟมก็ต้องมีขนาดใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเรามาจัดพื้นที่กันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาเห็ดออกจากลังก่อนนะคะ ลังโฟมนี่ก็เป็นลังเก่านะคะที่เขาไม่ได้ใช้แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดด้วยซันไลต์นะคะ เพื่อที่เป็นการฆ่าเชื้อในตัว ก็จะได้ความสะอาดแบบนี้นะคะ การเพาะในลังโฟมนี่เราไม่ต้องซื้อโฟมใหม่นะคะ คือที่บ้านเรามียังไงเราก็ใช้แบบนั้นนะคะ ตอนแรกเราตั้งเพื่อให้เห็ดวิ่งไปทั่วก้นถุงนะคะ เมื่อเห็ดของเราทุกก้อนวิ่งทั่วก้นถุงเราก็เอียงลังแบบนี้นะคะ เพื่อให้เห็ดเป็นแนวนอน เมื่อเราเอียงปากลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เปิดจุก ก็ใช้ตัวหนีบคีบออกมานะคะ คีบฝอยๆอย่างนี้ออกมา นี่นะคะก็คือ
ไม่ต้อง
นี่นะคะ ก็เป็นฝอยๆแล้วก็ออกมา อันนี้คีบออกให้หมดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ ถ้ามีสิ่งนี้ก็จะทำให้เห็ดออกน้อยนะคะ คีบออกให้หมด การเพาะให้เห็ดไว้กินเองที่บ้านนะก็คือว่าเราก็จะได้ของดีของสดนะคะ และที่สำคัญก็คือเก็บได้เรื่อยๆ เห็ด1ก้อนจะอยู่ได้ประมาณ3เดือนนะคะ เพราะว่าเราก็จะเก็บอยู่ที่การดูแลของเราด้วย การเพาะในรังโฟมนี้ข้อดีก็คือประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็พื้นที่ที่เราวางก็สะอาด เพราะโฟมนี้เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ก็จะไม่มีสิ่งที่เชื้อโรคต่างๆมาเกาะได้ ก็จะทำให้เจริญงอกงามได้ดีมากๆ ส่วนก้อนนี้จะเอาไว้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ แต่ว่า Tangmo ชอบเปิดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเวลาเก็บเห็ดเก็บง่าย นี่นะคะ ดึงออกมาให้หมด อันนี้ก็เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ ดอกใหญ่น้ำหนักดี แล้วก็รสชาติอร่อยกรอบไม่เหนียว เมื่อเราเปิดฝาจุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาเยื่อต่างๆออกมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใช้นี่นะคะ ขวดสเปรย์นี่ ฉีดน้ำนะคะ เราก็พ่นฉีดน้ำด้านบนเลยนะคะ การฉีดน้ำอย่าให้เข้าตรงจุกนะคะ เพราะว่าการเข้าตรงจุก ก็จะทำให้ความชื้นเข้าก้อนเห็ดนะคะ เราก็ฉีดเฉพาะด้านบนเก็บความชื้นไว้แบบนี้ การใช้ขวดในการฉีดก็คือพื้นที่คับแคบนะคะ นี่พ่นไปเลยค่ะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ เช้าเย็น ส่วนด้านล่างนะคะ รังก็ น้ำก็อาจไม่ขังนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ยกด้านหน้าเพื่อให้น้ำไหลมาด้านหน้านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วเราก็ปิดฝา ใช้ผ้านะคะ คลุมไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีค่ะ ว่างอกดีขนาดไหนนะคะ แต่ขั้นตอนก็คืออย่าลืมรดน้ำเช้าเย็นค่ะ